บอลรั่ว
ไม่ตั้ง
นักกีฬาเต็มสนามเลยนะครับ
สองเอาสามแล้ว
ไม่ใช่หรอ
อย่าตามยากอีสัตว์
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube
บอลรั่วปะวะ
พบกับช่องเบิร์ดบูมฟาร์มนะครับ
ไปช้า
วันนี้หลังจาก ทำงานเสร็จแล้วก็เย็นๆมาดูเด็กๆในหมู่บ้านเล่นกีฬากันนะครับ พี่ๆน้องๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ไปขึ้นไปเตะกูจะได้ตี
กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ
พี่มังไปตีโค้ง
เหมือนเสิร์ฟเลยเนาะ
พี่มังตีโค้งบูมออกมารับบูมมารับบอล พี่ตีทีหลัง
นี่บูมบูมซ่าลงด้วย
มาเลยจ้า
ไปไหนเลย
เรียกฝากโทรศัพท์ไปดิ ไม่ถนัดอ่ะ
เออมันเป็นเพราะโทรศัพท์แหละ มันเป็น
จานเพชรลงมาป่วนเขาแล้ว
สองเท่าอ่ะจูเทิบ
หัวจะใส่เสือตาม
พี่มังอย่าลืมนะวาดมือลงข้างล่าง
มาสิรอนานแล้ว
เดี๋ยว
อะไร เดี๋ยว
บอกเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรกัน
เดี๋ยวก่อนค่อยเดี๋ยว
3-2 3-2
เขาใส่รองเท้าอยู่ไม่หนึ่ง เสื้อรองเท้าหลุด
อีกก็คือภาวะกดดันเพราะว่าไปแบกมาซื้อไปแบก
เฮ้ยนี่เขาจะไม่ให้กูเข้าทีมอยู่แล้ว
มาซื้อไปแบกแต่แบกไม่ไหว ขายอีกอนไปด้วยนะซื้อไปแบก
นี่อย่าเห็นความดีนะนี่ชงสวยด้วยเป็นไง
ระวังยอด
วัดตบ
โอ้โห
ต้องอย่างนี้สิไม่เสียแรง เออไม่หย่อนมือดิ ต้องบล็อกสี่มืออะไรกันนะ
ออกมุม
ลงลงลง ลง
มาแล้วนะ
ตอนนี้นะครับเด็กรุ่นเล็กก็ต้องมาอยู่ข้างสนามนะครับ เนื่องจาก
เข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ทีมโอเพ่นนะครับ เสิร์ฟโดยอาจารย์เพชรรับด้วย อาจารย์เต๋าตีได้มังครับโอ้
เดินจังหวะดีแล้วดีแล้ว พี่มังรอบอลตกก่อนเราค่อยวิ่งเอาใหม่ช้าๆดีละ
เดี๋ยว
ดูช้าหนูสวย
ตอนก่อนตอนเป็นประถมผมก็เป็นนักวอลเลย์นะครับ มือหนึ่งของศรีจุฬาเลยนะครับ
ไม่ตีไหนครบ
แต่ห่างหายมา น่าจะ20 ปีมั้งครับเนี่ยที่ไม่ได้เล่นวอลเลย์
เอาหัวเสา แม่หยอด
เออเกือบได้
เอาใหม่ตั้งสติดีแล้วตอนแรกดีแล้ว
เป็นไงเป็นไง
มาแล้วครับ
ช้าๆหมุนสวยมาก
น้องบูม อ๋อ
เฮ้ย 4-4 7-4 สวยแล้วแต้มโหดด้วย
ทำท่าเซตนี้ล้างแค้นได้
สวยมาก มังตีไป
ลานกีฬาเราก็
พี่มังเอาอีกแรง
พี่น้องเยอะมากนะครับนี่
พักข้อมือเอา
นับด้วยสายตากันสัก20 คน
ดีเจ็บ
5-7
เสิร์ฟโดยน้องจูน ไปแล้วจันเพชรรับ
เป็นไงเป็นไงตั้งสวยไม่ชงสวย
น้องแนน
ตกน้ำ
ตกน้ำตามระเบียบ
เป็นไงชงสวยไหมอย่าตีตัวกลับนะ
ไปอีดอก
นี่น้องบูม
ตายเกี่ยวไม่เปล่า
มาชมกันต่อนะครับเสิร์ฟโดยน้องจูนนะครับ รับด้วยอาจารย์เพชร
ชงสวยเปิดแรกโคตรดีเลย
น้องแนนตั้ง น้องบัวตบ
บล็อก
เรียบร้อย
7 เท่า
เอาใหม่นะคะ
สวยมาก
นะคะ เอาขอแรงๆค่ะ
แต่เท่าปลายมือ
ถ้าเต็มมือโดน
โดนเหี้ยอะไรอีกก็กูบิดฉีก
แหมก๊อตมาอยู่ฝั่งนี้เลยสู้ดิ โอ้โหสวยไงเปิดดีไหม
แกแล้วครับพี่มังเดี๋ยว
เอาก๊อตเอา
แก้ ออก 9-8 เฮ้ย 8-7 ดูต่อไป 8-7 8-7 เบอร์แรกพี่เพชรได้อยู่นะวันนี้
ไม่ผ่าน
9-7
วิ่งมากระตกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดูต่อไป
นี่ก็เป็นกิจกรรม ช่วงเย็นนะครับสำหรับหมู่บ้านเรานะครับมีแต่พี่ๆน้องๆทั้งนั้นนะครับ เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเบิร์ดบูมฟาร์มนะครับ
อย่างนี้ใครได้ก็เป็นแฟนตบหน้าฝั่งเนี่ย